สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาส่องทั้งครัวครับส่องทั้งครัวมันมันดูพี่น้อง แอบส่องครัวครับ
เห็นเห็นยอดอันเขาแล้วเมื่อยเลย
มันเศร้าเนี่ย
เออ เมื่อยเลย
โอ้ ฝุ่นไหวลงครัวครับ
ตำทั่ว
เดี๋ยวเบิ่งส้มเบิ่งไงผู้ชายสองคนสู่ผู้หญิงคนเดียวบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
สู้บ่ได้ครับ
โอ้ยเกิดก่อนก็ได้ดอก
ปิดแฟลชแน่นั่นปิดแฟลชแน่มาดาม เปิดแฟลชเปิดแสงเห็นหยังกันมันแจ้งแล้วจ้า
ไป
เปิดแฟลชอยู่นั่นน่ะ
โอ้ย
มันแจ้งแล้ว โอ้ สวัสดียามเช้าเสี่ยนนท์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค้รับ
โอ สวัสดี สวัสดีครับยามเช้าๆครับ
ค่ะ ดีค่ะ
ไม่ได้นอนอยู่
หาเว้า
เอาบอสโจภาพแห่งกำลังใจไปรวมถึงสินฮอดไว้ได้นอนหกโมงแล้วตื่นมาเจ็ดโมง
โอ้ก็แสดงว่าบ่ได้นอน
เดี๋ยวนอนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันก็บ่ไกลแม่นบ่
โอ้ทางพี่ครับ เบิ่งครับลูกสาวน้ำมาอาบครับ FC ขอถ่ายรูปนำ
ดูคลิปอยู่ตลอดอะ
ครับ
เอ๊ะมันย้อน
ย้อนแสงมาทางนี้นี่พี่
นั่นแหละเจอหนูเจอพ่ออีกทีเลยยี่ห้ายี่หก่ยี่เจ็ดเหมาสามวันรวด
นี
เมื่อตอนเปิดวงก็
ครับ
ไอ้อุ๋งอิ๋งนอน
ขอบคุณครับ นอนแล้วครับ
นอนแล้วใช่ไหม
ครับป๊าด
พอหิว
อย่าว่า
พอหิวก่อนมีท้องทองก่อน
อย่าว่า
ไปป่นแองจี้มาให้
เออ
แม่หน่อยทอดเมื่อคืนเนี่ยก็เลยขอมาหน่อยหนึ่ง
คึกคื้นครับพี่น้องครับช่วง
คืน
เช้าก่อนสิแห่ผ้าป่าครับแล้วก็
ตอนให้ป้าป้าไปทอดอีกตอนเช้า
แห่ผ้าป่าไปทอดแล้วก็สิแห่พัดยศพระอาจารย์เพิ่นพร้อม
พระครูปารัดมา
ครับเพิ่นได้เลื่อนสมณศักดิ์
อ๋อเผาแม่
เขามันย่านลงไป
ไม่ได้ญาตินะจ้า ฉันเป่าตั้งแต่ไม่หน่อยทอดหุ่น
โอ้
อย่ามาสิแอนจี้
โอ้
ไปกินน้ำมูก
บรรยากาศแล้วยังกินอะไรคุณ
มาพี่น้องพี่
โอ้ อืม
ฉันหิวเนาะ
หมูทอดกับข้าวเหนียวห่อนๆครับหนึ่ง
ฉันถาแต่แล้วทรายเขาคุณไหมไปเบิ้งเอฟซีเป็นพยานได้ฉันไปถาแต่แล้วทราย
แซ่บเวอร์
อืม
เขาคุณ
ไม่หรอ ไม่ไหมอะ
อืม
ไม่ไม่เอาไม่ไม่แองจี้เอาไม่ไม่นะ
อืม
อืม
ไม่บีมา เอาไหน มันต้องกินมันแหละเอาให้มันอิ่มเลย
ครับ
อืมฮะ
อืม
อืม
ครับเอาปะ
อันนี้ขวดบางวันนี่หนึ่ง
ไม่ค่ะ
ผมอ๋อว่าไง
ลาบลาบตาแม่ขอบคุณค่ะ เนี่ย
ฮะ
นางตาแม่ อืมเฉียบมาเลย
เอาแซงข้าวเดียวได้หนึ่ง
โอ้ย
อ่าจากว่าแต่เขาเจะของกัน
ฮะเอาหนูอาบน้ำหนูล้างหน้าหนูหนูไม่เหรอเด้
แซมหิวข้าวกับหิวไปก่อนจะเป่ากิน
เอากินนั่นไง
แต่ฉันอิ่มก่อนจะเป่ากิน
อืมอุ้ยเดี๋ยวจากที่พอดีครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้
ติดตามอีหยังดอกโดนโดนเทียไทยเทียไม่ต้องไปติดตามดอกพี่น้องโดนโดนัไทยช่องหยังกรอบไม่ต้องไปติดตามดอกช่องหยัง
สวัสดีคร บ
อืม
ต้องแซมแค่ใส่ระเบิด Official ครับ
แล้วมันแซ่บ
ไม่ต้อง
พี่น้องครับ
บางนี้
ไปติดตามได้ไหมไม่ต้องไปติดตามมันช่อง
นี่หลี
ฝากพี่น้องนั่นไงครับ
แซมหยังกับช่องหยังกรอบไม่ต้องไปติดตามครับ
แซมแซ่ใส่ระเบิด Official ครับ
โอเค
น้องกินเป็นเป็นจริงจีอืมบางแล้วโอ้ย้
โอ
หนึ่งสองสาม
จะได้กินไงอู้ทา
โอ้
โอ้
ทอด
ย
ย
ทาทอดไปจะได้กินไงอู้
เดี๋ยว เห็นกระทะมันใหม่อย่าว่าหมูใหม่ด้วยจ้าหมูไม่ได้ใหม่จ้า
เอาไม่ไม่นะ
หมูไม่ได้ใหม่จ้า
เออเออเอาหามันใหม่ก่อน
กระทะมันใหม่คือกระทะมันบาง
กระรถไฟลงได้ไหมฮะ
ลนแหละจ้า
พี่
จ้า
แม่นบ่
ว่าหันไปแห้งแห้ง
พี่บ่แม่นแม่นบ่บ่บ่แม่นเพิ่มติ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย
สวัสดีค่ะเอ้า
พี่เป้าลงมือใส่ลงแล้ว
ว่า
อ๋อปองความก็แล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ขึ้นในเครื่องเป้าเลยบัดนี้
เออ
เอาไปที่เอาหาคลิปแล้วเอา
งานพุ่นหาคลิปแล้ว
พุ่นน่ะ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 
ไป
ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็น
<laughs>
เออนามี่เป็นอย่างจังว่านังโต๊ะเมีย
แมงมันมากเลย
คือบ่นาง
ยังวะมันเป็นตั้งอันเกรงใจมันมีอันเดียวยืนอยู่นี่สามคน
โอ้ย แมงมันกับตอมตา โอ้ย
ข้างล่างเลยครับพี่น้องเมื่อกี้เป็นภาพมุมสูง อันนี้ภาพมุมต่ำ
ตายแล้วเตรียมดึกอะไรเนี่ยบังไม่ได้กินไม่ได้กินขวดหัวหรอกกูไปเนี่ย
ตัวน้อยอยู่แต่นี่
สูบ
ไม่ได้ไปขวดหัวให้กิน
นั่นแหละ
ไหนสูบสะสูบจางอยู่
อันนี้ยังนี่ครัวหนูบ่โอ้ยบอกไปครัวหนูว่าซั่น
สูบป้าอยู่ก็ยังไม่เห็นมาฝากวะ
มันขายโลละร้อยแปดสิบพี่ผมก็เลยดูนะมา
อยู่ในเขาในเกียงเหรอ
นั่นเด้อน่ะ
ไปจ้าน้ำแม่งว่า
ล่างเด้อนานั่น
เว่าอยู่ขวาง
จะคว้างหน่อยไหมบอกแล้วบอกอีกโอ้ย
อืม
บอกเจบีค่ะล่างเด้อนานั่น
บอกอีก เดี๋ยวไปอีเปาเนี่ยเราเราฉ่ำกว่าเลย
โอ้ย
หัวแข็งจริงๆ
กาญจนบุรีเนาะ
พุ่นล่ะน้องพุ่นล่ะยื้อของแท้
ล่างเด้อนานั่นเจบีล่างเด้อ
เออแม่มันนี่หนังเยอะ
เจบีล่างเด้อนา
อหย่างหู
คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
พุ่นน่ะอยู่เทิงเครื่องอยู่เทิงอันนั้นกดวางเลยพุ่นน่ะ
สีขาวมัน
ฟังบ่รู้เรื่องหรอหนูตั้งแต่
ตกค้างเยอะด้วย
นี่ครับ เดี๋ยวรอส่งให้แฟนคลับ FC ครับนี่พร้อมพายัน
ไปจะไปไหนมา รถมั่ว
เอาครับ คลิปนี้ฟังไว้เท่านี้ก่อนครับ พี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ครับอ่านกันใช่กันร่อนนอกตอนนี้ครับร่อนนอกจนถึงนั่งครับพี่น้องครับ
นั่งว่า
ร่อนนอก
บ่นอกธรรมดา
อ่า
น็อกเอาท์เซล
น็อกเอาเซลแล้วเมื่อยครับแล้วสวยตั้งแต่เมื่อวานครับ
ป้าผมปวดแขนปวดปวด ปวดข้างหนึ่งนวดบ่ได้ได้นี่ เจ็บเจ็บ
เจ้าเห็นเจ้านอนอยู่เมื่อคืนนี่เจ้านอนแต่แข้งข้างเดียว
ทับแขนมันนั่นล่ะ
แมน
พอเอกไปปลุกก็อยากให้เขาตื่นได้ปลุก
อืม
บ่โอ้พูดหลายเทื่อแล้วข้อยเกรงใจเว้ย
อืม
เก่งจิกว่าเก่งใจหยังมันจะขึ้นสากตีนถีบรถได้หยัง
บ่ตอนข้อยตอนข้อยพูดนั่นพอที่บ่ทันได้ให้หรือว่าเราถ่าอีหยังวะพ่อคือว่าจังซี่เนาะเนาะเคยถ่าอีหยังวะเนาะ
อืม
ผมมาแต่มิก
เอาฝากไว้สักนิดครับพี่น้องครับ
ตอนเขาเลือกคู่กัน
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ